สวัสดีครับ ผมรังสรรค์ชนหงส์นะครับ จากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับ Object Oriented Programming ในคราวนี้จะเป็นบทที่ แปด นะครับ ในเรื่องของการออกแบบเชิงวัตถุ โดยการใช้ ยู เอ็ม แอล นะครับ ในบทนี้เราจะเรียนอะไรบ้างนะครับ จะเรียนถึง หนึ่ง ยู เอ็ม แอล คืออะไร องค์ประกอบของภาษา ยู เอ็ม แอล แล้วก็แบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ ก็หนึ่ง ยู เอ็ม แอล ยู เอ็ม แอล ย่อมาจากว่า Unified Modeling Language เป็นภาษาเพื่อใช้ในการอธิบายตัวแบบหรือโมเดล โดยมีการใช้ภาษาหรือตัวแทนที่เป็นภาพสัญลักษณ์หรือกราฟิก และเป็นภาษามาตรฐานที่นิยมใช้ในการพัฒนาระบบ เปรียบเสมือนกับแบบพิมพ์เขียว ให้กับระบบของงาน ในการสร้างมุมมอง การกำหนดรายละเอียด สร้างระบบงานและจัดทำเอกสารอ้างอิง ให้กับงานที่ต้องการจะพัฒนา ยู เอ็ม แอล ไม่ใช่ภาษาคอมพิวเตอร์ แต่เป็นเครื่องมือในการสร้างตัวแบบสำหรับในการพัฒนาระบบโครงสร้างของงานครอบคลุมตั้งแต่การออกแบบการเขียนโปรแกรม การติดตั้ง และการจัดทำเอกสารอ้างอิง นอกจากนี้ยังสามารถใช้ในการอธิบายฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ หรือ Relational Database หรือฐานข้อมูลเชิงวัตถุ Object Oriented Database ได้ด้วย และข้อดีของ ยู เอ็ม แอล ก็คือสามารถสร้างโค้ดบางส่วนให้กับนักพัฒนาโปรแกรมทำให้การของโปรแกรมนั้นสะดวกขึ้น องค์ประกอบของภาษา ยู เอ็ม แอล ภาษาโดยทั่วไปจะประกอบด้วยคำศัพท์และไวยากรณ์ เช่นเดียวกับภาษา ยู เอ็ม แอล นั้นจะประกอบด้วย สาม ส่วนดังนี้ หนึ่ง Things เป็นรูปแบบที่เล็กสุดของโมเดล สอง Relationship เป็นสิ่งที่ใช้ในการแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง Things สาม Diagram ใช้ Diagram มาจัดกลุ่มให้แก่ Things ที่มีคุณสมบัติบางประการที่สามารถจัดให้อยู่ในกลุ่มประเภทเดียวกันได้ Things สามารถแบ่งเป็นสี่ประเภท หนึ่ง Structural Things คือคำนามเพื่อแทน element ต่างๆ เช่น class Interface Collaboration Use Case และ Activity Case Behavioral Things คือคำกริยาที่มีลักษณะเป็น Dynamic ของภาษา ยู เอ็ม แอล ซึ่งมีสองประเภทคือ Interaction และ State Machine สาม Grouping Things สี่ Annotation Things เป็นส่วนที่เป็นคำอธิบายรายละเอียดของภาษา ยู เอ็ม แอล เพื่อใช้เป็นหมายเหตุ หรือคำอธิบายเพิ่มเติมให้แก่ Element ในโมเดล ซึ่งถ้าเราดูใน ยู เอ็ม แอล นะครับ จะประกอบด้วย สาม ส่วนที่กล่าวไปแล้ว Things Relationship และ Diagram ในแต่ละส่วนเองยังสามารถแยกย่อยออกไปได้อีกหลายแบบนะครับ Thing ก็สามารถแบ่งออกเป็น structural thing นะครับ behavioral thing grouping things แล้วก็ annotation things relationship ก็มี meaning structural generalized นะครับ ส่วน diagram ก็มี use case static structure ซึ่งอาจเป็น class object นะครับ interaction นะครับก็มี sequence collaboration state activity แล้วก็ implementation นะครับในส่วนของ relationship บ้างนะครับขาที่สอง ยู เอ็ม แอล relationship นั้นคือความสัมพันธ์ระหว่างภาษา ยู เอ็ม แอล จะมองความสัมพันธ์ไป สาม ประเด็นนะครับ คือในแง่ความหมาย semantic relationship ในแง่โครงสร้าง structure relationship และในแง่ของความสัมพันธ์ทั่วไปแบบพิเศษ generalization specialization relationship ซึ่งสามารถแบ่งออกได้สี่ประเภทคือ หนึ่ง dependency คือความสัมพันธ์ในเชิงความหมาย เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง สอง things โดยที่เมื่อ things หนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงจะผลส่งผลให้อีก thing หนึ่งเปลี่ยนแปลงด้วย สอง association คือความสัมพันธ์เชิงโครงสร้าง อธิบายถึงการเชื่อมโยงนะครับระหว่าง object ต่างๆ สาม generalization เป็นความสัมพันธ์ที่ child element มีการรับโครงสร้างและพฤติกรรมมาจาก parent element สี่ realization เป็นความสัมพันธ์เชิงความหมายระหว่าง interface กับ class หรือระหว่าง use case กับ collaboration ในส่วนของ diagram นะครับ diagram คือแผนผังที่บ่งบอกถึงขั้นตอนต่างๆในการพัฒนาระบบ ภาษา ยู เอ็ม แอล นั้นแบ่งออกเป็น หก ขั้นตอนตามลำดับ คือ หนึ่ง use case diagram สอง static structure diagram สาม interaction diagram สี่ state chart diagram ห้า activity diagram หก implementation diagram use case diagram วิธีการในการวิเคราะห์สามารถทำได้หลายรูปแบบ ทั้งในรูปแผนภาพ ลักษณะการบรรยายลักษณะการทำงาน มีการเชื่อมศัพท์เฉพาะเกี่ยวกับการสร้าง use case ดังนี้ที่หนึ่ง use case หมายถึงการประมวลผล หรือฟังก์ชันการทำงาน ตัวทั่วไปในการลักษณะการอย่างนี้นะครับ การใช้งานแผนภาพจะหมายถึงจุดมุ่งหมายของผู้ใช้งานมากกว่ารายการทำงาน ลักษณะจะใช้ use case เราใช้รูปวงรีนะครับ เช่น เขียนรูปวงรีไปนะครับ แล้วก็เขียนข้อความระบุว่าวงรีนี้คืออะไร สอง actor หมายถึงบทบาทหน้าที่ที่ผู้ใช้มีต่อระบบ ซึ่ง actor นั้นนะครับอาจหมายถึงผู้ใช้ระบบหรือระบบอื่นที่ต้องการจากข้อมูลจากระบบ ที่เรากำลังวิเคราะห์ อาจจะใช้ลักษณะ actor คือเป็นรูปคนก็ได้นะครับ เมื่อมีการเห็นภาพนะครับ ก็เช่นเดียวกันรูปนี้จะมีการระบุว่า คนคนนี้มีบทบาทหน้าที่อย่างไรนะครับ หรือเป็น role หรือเป็น system สาม use ใช้เมื่อมีการอ้างถึง use case ที่มีการใช้งานซ้ำนะหรือเป็นพื้นฐานของการใช้งานให้กับ use case อื่น เช่น การประเมินผลความน่าเชื่อถือของลูกค้า หรือการตรวจสอบฐานะของนักศึกษา ลักษณะที่ใช้การแทนการทำงานนี้นะครับ มีใช้เส้นนะครับ แล้วก็มีข้อความ usage นะครับบนเส้น โดยจะใช้รูปวงรีนะครับ หมายถึงฟังก์ชันต่างๆ ตอนนี้พบว่าฟังก์ชันหนึ่งนะครับ มีการใช้งานฟังก์ชันที่ สอง เป็นต้น สี่ extends ใช้เมื่อมีการอ้างถึง use case ที่เกิดขึ้น เมื่อมีเหตุการณ์ผิดไปจากเหตุการณ์ปกติที่คาดการไว้นะครับ โดย use case ประเภทนี้จะมาจากการตั้งคำถามระหว่างการวิเคราะห์เกี่ยวกับถ้าไม่เป็นไปตามขั้นตอนนี้ หรือเมื่อมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เช่น ในกรณีนักศึกษาลงทะเบียนมากกว่าปกติ ที่มาตรฐานกำหนดไว้ การส่งคืนหนังสือล่าช้ากว่าที่กำหนดไว้ การขายสินค้าในช่วงลดราคา หรือรายการส่งเสริมการขายอื่นๆเป็นต้น ก็จะใช้คำว่า extends นะครับ ตัวอย่างการใช้งาน use case นะครับ การวิเคราะห์หรืออนุมัติวงเงินเครดิต เพื่อการซื้อสินค้า สังเกตว่าตอนนี้นะครับเรามีการกำหนดโดยการกลุ่มของผู้ใช้งานอย่างเช่น Trading Manager นะครับ มีการใช้ฟังก์ชันชื่อว่า set limit ใช้การ accounting system นะครับ ก็ใช้ update account นะครับ แล้วก็มี actor เช่น trader นะครับ actor อีกคนหนึ่งคือ salesperson นะครับ หรือ sales นั่นเอง โดยปกติแล้วนะครับ trader นะครับ ก็มีการใช้งานเข้ากับตัวฟังก์ชัน analyze นะครับ price deal แล้วก็ capture deal นะครับ ส่วนของ analyze ตัวนี้นะครับก็มีการใช้งานที่ตัว valuate นะครับ valuation และ price deal ก็ใช้ valuation เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนของเหตุการณ์ผิดปกติ เช่น มีการใช้ limit นะครับในกรณีที่เกิน limit นะครับก็จะใช้ตัว extend ตัวนี้นะครับระหว่าง trader กับ salesperson นะครับมี capture deal ตัวนี้นะครับกรณีที่มีการซื้อขายเกินวงเงินนะครับก็จะใช้ limit access เป็นต้นนะครับ หรือการวิเคราะห์ระบบห้องสมุดของมหาวิทยาลัยนะครับก็มีผู้เกี่ยวข้อง สอง ส่วนอย่างเช่น librarian นะครับหรือเจ้าหน้าที่ห้องสมุดนะครับกับผู้นักศึกษาหรือผู้ยืมนะครับบรรณารักษ์หรือหรือพนักงานห้องสมุดนั้นสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ สามารถใช้ฟังก์ชันของการยืมการคืนนะครับ หรือการจองนะครับ หรือการยกเลิกการจอง การยกเลิกการยืมนะครับ หรือการคืนต่างๆ หรือสามารถค้นตรวจสอบการยืมการคืนได้นะครับ สามารถทำการเพิ่มนะครับรายชื่อหนังสือนะครับ สามารถเพิ่มหนังสือ สามารถเพิ่มลบการยืม หรือการเพิ่มเพิ่มลบ ตัวรายชื่อหนังสือเองนะครับ สามารถเพิ่มหรือยกเลิกตัวหนังสือได้นะครับ สามารถให้การยืมนะครับ หรือสามารถยกเลิกได้นะครับ ส่วนของตัว borrower นะครับ หรือนักศึกษาหรือผู้ยืมนะครับ สามารถทำได้บ้าง สามารถตรวจสอบหนังสือได้นะครับ สามารถค้นหาข้อมูลรายชื่อต่างๆได้นะครับ ตามคำค้นต่างๆนะครับ นั่นคือวิเคราะห์ระบบของห้องสมุดของมหาวิทยาลัยเป็นต้น ตัวไป static นะครับ structure diagram ใช้อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆในระบบ และความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆเหล่านั้น ซึ่งมีอยู่สองประเภทนะครับ ก็คือระหว่าง class diagram กับ object diagram class diagram ประกอบด้วย class name attribute compartment นะครับ และ operation compartment ส่วน object diagram นั้นคือความสัมพันธ์ระหว่าง instance เชื่อมโยงกันในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ตัวลักษณะของ object diagram นั้นจะมีการขีดเส้นใต้นะครับ ตัวอย่างนะครับของ class diagram นะครับ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษาภาควิชา นักศึกษาหนึ่งคนนะครับ มีหนึ่งภาควิชา แต่นักศึกษาหนึ่งภาควิชานั้นจะมีนักศึกษาได้หลายคนเป็นต้น ถ้าในความสัมพันธ์ระหว่างหนังสือกับข้อมูลหนังสือบ้างนะครับ หนังสือหนึ่งเล่มก็มีข้อมูลอยู่หลายเรื่องนะครับ ส่วนข้อมูลหนังสือหนึ่ง หนึ่งข้อมูลนั้นอยู่ที่หนังสือหนึ่งเล่มเท่านั้นนะครับ Interaction diagram Interaction diagram นั้นแสดงปฏิสัมพันธ์ระหว่าง Object ต่างๆ แบ่งออกเป็น Sequence diagram แสดงการทำงานระหว่าง Object ต่างๆ เมื่อเกิดการส่ง Message และเมื่อมีการเกิดเหตุการณ์ต่างๆ ตัวทิศทางของลูกศรนั้นจะเป็นการบ่งบอกถึงทิศทางการส่ง Message ระหว่าง Object Collaboration diagram แสดงการติดต่อสื่อสารระหว่าง Object ของแต่ละ Object ติดต่อสื่อสารระหว่างกัน ตัวอย่างนะครับของ Sequence diagram เช่นคนต้องการจะถอนเงินนะครับ ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ก็มีการสอดบัตร เอ ที เอ็ม ลงไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ที่ตู้ เอ ที เอ็ม จะมีการให้กรอกรหัสผ่าน เมื่อผู้ใช้กรอกรหัสผ่านแล้วนะครับ ข้อมูลนี้จะวิ่งไปที่ตัวบัญชีนะครับ ตรวจสอบรหัสผ่านว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ เมื่อรหัสผ่านถูกต้องนะครับ Account จะวิ่งกลับมา จากนั้นเครื่องจะส่งข้อความไปที่หน้าจอนะครับ ให้ผู้ใช้เลือกรายการที่ต้องการ ผู้ใช้ทำการเลือกรายการที่ตรวจสอบนะจากยอดบัญชีนะครับ หรือทำการถอนเงินหรือต่างๆนะครับ กดเข้ามาที่เครื่องนะครับ ถ้าผู้ใช้เลือกทำการตรวจสอบ เครื่องจะทำการตรวจอ่านยอดบัญชีคงเหลือในบัญชี Account นะครับ Account จะทำการส่งยอดคงเหลือกลับมาที่ตัวเครื่อง จากนั้นตัวเครื่องนั้นจะแสดงผลลัพธ์ออกที่หน้าจอทำที่นี้ไปเรื่อยนะครับ ระหว่างนี้สังเกตว่าจะมี sequence เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างคนนะครับ เครื่องและก็บัญชีนะที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลานะครับ เป็นต้นเราเรียกว่า sequence diagram ตัวอย่างต่อไปนะครับเป็นตัวอย่างของ collaboration diagram เช่นเดียวกันนะครับ ระบบเดิมนะครับเป็นการตรวจสอบยอดบัญชี ก็มีการส่งข้อมูลกันระหว่างตัวหน้าจอนะครับ คือเครื่อง เอ ที เอ็ม กับผู้ใช้งาน หนึ่ง สอดบัตรนะครับ สอง ด้านล่างนะครับกรุณากรอกรหัสผ่าน สาม การกรอกรหัสผ่านของเครื่องของคนนะครับ สี่ นะครับสังเกตว่าจะเห็นมีการติดต่อระหว่างคนกับเครื่องแล้วก็เครื่องไปที่ Account ในข้อมูลเหล่านี้นะครับจะมีการระบุหมายเลขว่า ใครเป็นอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แตกต่างกับ state นะครับย้อนกลับดูที่ตัว state นะครับสังเกตว่าถ้า state นั้น เราจะไล่จากบนลงล่างครับข้างบนคือหนึ่งสอดบัตร สอง เครื่องส่งกรุณากรอกรหัสผ่าน สาม คนกรอกนะครับโอเคกลับมาดูใหม่ จากข้อมูลเหล่านี้พบว่า ใน collaboration นั้นนะครับ ในส่วนของคนติดต่อกับเครื่องนะครับเราก็เขียนไปเลยนะครับว่าทำอะไรบ้างสอดผ่านเป็นระดับที่หนึ่งกรอกผ่านเป็นระดับที่สาม รูปรายการนะครับเป็นระดับที่เจ็ดนะครับ ในส่วนของการส่งข้อมูลจากเครื่องไปหาคนนะครับก็มีสองนะครับกรุณากรอกรหัสผ่านหกรูปรายการที่ต้องการ ทั้งหมดนี้นะครับเราสามารถทำการเขียนย้อนไปย้อนกลับได้นะครับระหว่างตัว state แล้วก็ collaboration diagram ต่อไปนะครับ state chart diagram state chart diagram นั้นเป็น diagram ที่มีลักษณะการทำงานหน้าที่ดังนี้นะครับ หนึ่ง แสดงวงจรชีวิตของ Object บ่งบอกว่าเหตุการณ์ต่างๆจะส่งผลกระทบต่อเหตุการณ์ใดบ้างนะครับ ในระบบอาจมีจุดเริ่มต้น และจุดจบได้หลายจุด ตัวอย่างเช่นนะครับของไดอะแกรม ไดอะแกรม state chart diagram นั้น จะมีตัว Object แสดงการเปลี่ยนแปลง และผลของการกระทำนะครับโดยจะใช้ลักษณะนะครับเช่น ลักษณะของตัวสี่เหลี่ยมวงรีตรงนี้นะครับแสดงสัญลักษณ์ของ state หรือสถานะที่มีชื่อกำกับ วงกลมๆทึบนะครับ แสดงสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้น หรือจุดหรือ initial state ถ้าวงกลมนะครับแล้วมีวงกลมดำด้านในนะครับแสดงจุดสิ้นสุดของสถานะนะครับหรือจุดปลายนั่นเอง final state ส่วนของเส้นที่ลูกศรนั้นแสดงทิศทางนะครับหรือสัญลักษณ์ลูกศรตัวนี้บอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอย่างไร ตัวอย่างเช่น นะครับอันนี้เป็นการโทรศัพท์นะครับ เริ่มต้นนะครับ idle ของเราคือยกหูขึ้นมานะครับแล้วก็กดหมายเลขนะครับ จากจุดเริ่มต้นของเรานะครับเริ่มต้น start นะครับ ทำการกดปุ่มต่างๆนะครับ เมื่อกดปุ่มปุ๊บ dial นะครับ ทำการเช็คว่าตอนนี้ ครบจำนวน n หรือยัง เช่น เราหมุนโทรศัพท์บ้านนะครับ มีทั้งหมด เก้า หมายเลข ครบ เก้า หมายเลขหรือยังนะครับ ถ้าครบแล้วขึ้น state ต่อไปนะครับ ก็ number นี้ครบทำการหมุนต่อไปนะครับ ไปยังเป้าหมายนะครับ หรือปลายทางนั่นเอง ทั้งหมดนี้คือ state chart diagram แต่บางครั้งเองนะครับในการเปลี่ยนสถานะนั้น อาจมีการเปลี่ยนมากกว่าสองสถานะนะครับ เช่น การเปลี่ยนของสัญญาณไฟจราจรนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนระหว่างไฟเขียวนะครับ เป็นไฟเหลืองนะครับ เป็นไฟแดง จากไฟแดงกลายเป็นไฟเขียวเป็นต้นนะครับ สังเกตจากตัวนี้นะครับ ด้านล่างของเรานะครับ จะมีการเปลี่ยนสถานะนะครับ จากไฟเขียวนะครับ เป็นไฟเหลืองก่อนนะครับ จากไฟเหลืองเป็นไฟแดง จากไฟแดงนั้นวิ่งกลับมาที่ไฟเขียวรอบหนึ่งนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็น activity diagram activity diagram นั้นแสดงถึงขั้นตอนและจุดที่ต้องการมีการตัดสินใจที่เกิดขึ้นภายใน object หรือกระบวนการทำงานนะครับ เช่น จากจุดเริ่มต้นนะครับ วงกลมทึบนะครับ วิ่งมาที่ activity ที่ หนึ่ง จากนั้นเราใช้ รูปข้อเหลี่ยมสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ เป็นเครื่องหมายในการตัดสินใจนะครับ ถ้าเป็นเหตุการณ์ A ก็วิ่งมาที่ activity A นะครับ แล้วก็สิ้นสุดโปรแกรม แต่ถ้าเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ B นะครับ ก็จะวิ่งมาที่ฟังก์ชันของ B boy นะครับ แล้วก็สิ้นสุดโปรแกรมเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือ activity diagram มีจุดที่ต้องการตัดสินใจนะครับ ตัวอย่างนะครับ ของ activity diagram นะครับ เช่น ลูกค้าเข้ามาปุ๊บนะครับ มีการตรวจสอบ โอเค ถ้าลูกค้าเข้ามาใช่นะครับ ไปที่เคาน์เตอร์นะครับ เราต้องการทำอะไรบ้างนะครับ มีการส่งค่าออกมาตรวจสอบว่ามีการ return book ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ทำอะไรต่อนะครับ นี่มีการตรวจสอบนะครับ คล้ายๆกับการเขียนโปรแกรม flowchart โดยทั่วไปนะครับ นั่นคือ activity activity diagram ในส่วนของ flowchart ปกตินั้นนะครับ ตรงรูปนี้คืออาจเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแสดงฟังก์ชันการทำงาน หรือจะเป็น เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ หรือเปียกปูนนะครับ ถ้าเปียกปูนอาจเป็นเรื่องของการ input output นะก็ได้นะครับ คล้ายๆกันกับการเขียน flowchart นะครับ นะคล้ายๆกัน ตัวต่อไปนะครับ implementation diagram implementation diagram นั้นเป็น diagram ที่ใช้งานช่วงสุดท้ายของการพัฒนา หลังจากได้เขียนนะครับโค้ดต่างๆของโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมีสองประเภทนะครับ หนึ่ง Compartment diagram แล้วก็ deployment diagram Compartment diagram นั้นเป็น diagram แสดงโครงสร้างทางกายภาพ แสดงความสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบต่างๆของซอฟต์แวร์ ชุดคำสั่ง โปรแกรมที่สามารถ execute ได้ตัวเอง โปรแกรมแบบ binary รวมถึงข้อความต่างๆ และ user interface ต่างๆ ด้วยนะครับ ส่วนของ deployment diagram เป็น diagram ที่แสดงที่ตั้งของส่วนประมวลผลทั้งหมด รวมทั้งซอฟต์แวร์ต่างๆ ซึ่งกล่าวว่า ตัว deployment diagram นั้นนะครับเป็นแผนภาพสถาปัตยกรรมของฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ของระบบทั้งหมด นะว่ามีซอฟต์แวร์อะไรบ้าง รวมถึงฮาร์ดแวร์อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับของระบบทั้งหมด สรุป ในการเขียน ยู เอ็ม แอล นะครับ ไม่จำเป็นต้องเขียนทุกขั้นตอนทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าเป็นของตัว สามส่วนทั้งหมดนะครับ เรื่องของ things นะ relationship หรือ diagram บางครั้งเราเขียนแค่ส่วนที่เกี่ยวข้อง เช่นบางครั้งเขียนแค่ thing อย่างเดียวนะครับ บางครั้งเขียนแค่ diagram อย่างเดียว หรือบางครั้งเขียนแค่ relationship อย่างเดียวก็ได้ครับ และเช่นเดียวกันถ้า diagram เอง ก็ไม่จำเป็นต้องเขียนทั้งหก diagram นะครับอาจเขียนแค่ statement diagram นะฮะหรือจะเขียนเป็น use case diagram นะหรือส่วนที่เกี่ยวข้องเองนะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าความจำเป็นของเรานั้นต้องการเรียนรู้อะไรนะครับ ถ้าต้องการเรียนรู้ว่าเรื่องของตัวข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะเป็นซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์นะครับ ก็เขียนไดอะแกรมตัวหนึ่ง ถ้าต้องการเรียนรู้เรื่องของตัวสถานะการทำงาน ก็เขียนอีกแบบหนึ่ง หรือต้องการเรียนรู้ว่าใครติดต่อระบบอย่างไรบ้าง ก็เขียนอีกแบบหนึ่งนะครับ ในส่วนการวิเคราะห์สารสถานะ ที่เปลี่ยนแปลงไปของระบบของข้อมูล จะมีการใช้เครื่องมือช่วยการวิเคราะห์ที่ชื่อว่า State Station Diagram เอส ที ดี นะครับ โดยจะช่วยทำการตรวจสอบความถูกต้องของระบบ มีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนการวิเคราะห์ในเรื่องของการประมวลผลข้อมูล จะใช้ด้วยการวิเคราะห์ การประมวลผลข้อมูลชนิด Use Case Approach หรือ Use Case Diagram นั่นเอง จะทำให้ทราบฟังก์ชันการประมวลผลของโปรแกรมหลักของระบบทั้งหมด Use Case หมายถึงการประมวลผลข้อมูล หรือฟังก์ชันการทำงาน โดยทั่วไปในลักษณะของการใช้แผนภาพจะหมายถึงจุดมุ่งหมายของผู้ใช้มากกว่ารายละเอียดของระบบงาน แบบฝึกหัดท้ายบทของบทนี้นะครับ ให้เขียน State Station Diagram เพื่อวิเคราะห์สถานะที่เปลี่ยนไปของหนังสือในห้องสมุด นะครับข้อสองนะครับ จากการเขียน Use Case Diagram จงอธิบายความหมายของ uses และ extends พร้อมทั้งยกตัวอย่างของประกอบทั้งหมด โอเค สรุปนะครับ ในบทก่อนหน้าที่เรียนไปนะครับ ในการเขียนโปรแกรมนะครับไม่ว่าเขียนแบบโครงสร้างปกตินะครับ เราสามารถเขียนคล้ายๆกับโปรแกรม แบ่งออกเป็นโปรแกรมย่อยนะครับ หรือที่เรียกว่าฟังก์ชัน การแบ่งออกเป็นฟังก์ชันนั้นจะช่วยให้ ผู้พัฒนาระบบนั้นสามารถพัฒนาได้ง่ายขึ้น โดยแบ่งออกเป็นส่วนย่อย และส่วนย่อยนี้สามารถเรียกใช้งานได้หลายครั้ง ซึ่ง ก็มีการพัฒนาต่อนะครับ เป็นการเขียนแบบโปรแกรมแบบ Object การเขียนโปรแกรมย่อยนั้น หลักของ การใช้งานคือการ reuse นะครับ หรือการใช้งานซ้ำ การทำงานแบบ Object นั้นเช่นเดียวกันคือการเขียนโปรแกรมครั้งเดียว และมีการเรียกใช้งานซ้ำ ซึ่งการใช้งานซ้ำนั้นสามารถทำให้โปรแกรมของเรานั้นเขียนได้เร็วขึ้น สะดวกขึ้น การออกแบบของการทำงานแบบ Object หรือเชิงวัตถุนั้น จะมีการออกแบบนะครับ โดยมองทั้ง ข้อมูลและฟังก์ชันอยู่ในตัวเดียวกัน ส่วนของโครงสร้างเองจะมองแยกออกจากกันนะครับ ระหว่างตัวข้อมูลและฟังก์ชันนะครับ ในการวิเคราะห์ออกแบบของ Object นะครับ เราก็ต้องมองว่ามีหลายวิธีการนะครับ ในการเขียนโปรแกรม หรือในการมองเรื่องของภาษาต่างๆนั้นนะครับ อย่างเช่นเรามีการใช้ things นะครับ เรามีการใช้ relationship เรามีการใช้ตัวไดอะแกรมต่างๆ ในการออกแบบนั้นเราสามารถใช้งานแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ เช่นบางคนมีการเขียนเป็นแบบ things นะครับ บางคนเขียน relationship บางคนเขียนเป็น diagram และถึงแม้ว่าคุณจะทำการเขียน diagram เอง ก็ไม่จำเป็นต้องทำการเขียน diagram ทั้งหมดทุกอย่างนะครับ แล้วแต่ว่าผู้ใช้หรือผู้พัฒนานั้นต้องการเขียนหรือต้องการออกแบบระบบโดยการอธิบายเรื่องอะไร เช่น อธิบายสถานะของโปรแกรมก็ใช้เป็น state diagram อธิบายถึงการใช้งานของผู้ใช้งานก็อธิบายเป็น use case diagram นะครับ หรือจะมีวิธีการอื่นอีกหลากหลายมากมายนะครับ ก็แล้วแต่ว่าผู้ใช้งานนั้นจะเลือกให้เหมาะสมกับการทำงานของระบบนั่นเองนะครับ โอเคครับ คราวนี้ก็หวังว่านะครับ ในวิธีการแนวคิดของการเขียนออกแบบเชิงวัตถุนั้น ก็จะพอมีประโยชน์หรือแนวคิดได้บ้างพอสมควรนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ ในบทต่อไปหรือเนื้อหาต่อไป ขอบคุณครับ